พุงคิมพุงคิมพุงคิมมาแล้ว ห้องพักสะอาด นอนสบายเที่ยวสนุกใส่ใจทุกงานบริการ
เกมเก่าที่คิดถึงเกมเรือดำน้ำ
มองไม่เห็นเลย
หน้าจอเป็นจอดำนิดนึงแต่เล่นได้ปกติ มิสไซล์ระเบิดยิงได้หมด อ้าวตาย บางบางบาง เดี๋ยวเอาใหม่ มันต้องมีมุมที่ชัดที่สุด
มองไม่เห็นมันสะท้อนอะ
มุมนี้มุมนี้ มุมนี้นะ มุมนี้ชัด เกมเรือดำน้ำเล่นได้ปกติ หน้าจอ หน้าจอจางไปนิดนึง ปุ่มกดได้ปกตินะครับ นะครับ ซ้ายขวาได้ ยิงมิสไซล์ได้ เสียงเมนูทำได้ ปิดเสียงก็ได้ เปิดเสียงก็ได้ ออนได้ ออฟได้ ปกตินะครับ หน้าจอ หน้าจอจาง หน้าจอดำ โอเค